2026 Volvo EX60 กำลังจะเปลี่ยนโฉมตลาด SUV ไฟฟ้าอย่างชัดเจนโดยเฉพาะในตลาดอย่างประเทศไทยที่ความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียมกำลังเพิ่มสูงขึ้น ในฐานะที่ EX60 เป็น SUV ขนาดกลางไฟฟ้าเต็มรูปแบบรุ่นแรกของ Volvo รถรุ่นนี้รวมการออกแบบสไตล์ Scandinavian เทคโนโลยีล้ำสมัยและคุณสมบัติด้านความปลอดภัยอันโดดเด่นของ Volvo ไว้ด้วยกันทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเมื่อเทียบกับคู่แข่ง เช่น Audi Q6 e-tron Porsche Macan Electric และ BMW X3 X60 จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 21 มกราคม 2026 และเป็นรุ่นแรกที่สร้างบนแพลตฟอร์ม SPA 3 ใหม่ของ Volvo แพลตฟอร์มนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับรถยนต์ไฟฟ้าหลากหลายรุ่น มอบประสิทธิภาพที่ดีขึ้นระยะทางวิ่งที่ยาวขึ้น และความสามารถด้านดิจิทัลขั้นสูง การผลิต EX60 จะเริ่มในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2026 ที่โรงงานทอสลันดาในเมืองโกเทนเบิร์กประเทศสวีเดน หนึ่งในคุณสมบัติเด่นของ EX60 คือระยะทางวิ่งไฟฟ้าที่น่าประทับใจ Volvo อ้างว่า EX60 จะมีระยะทางวิ่งไฟฟ้าที่ยาวที่สุดเท่าที่ Volvo เคยทำมาโดยคาดว่าจะสามารถวิ่งได้สูงสุดถึง 700 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มระยะทางที่ยาวนี้ทำให้ EX60 เป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งในตลาด SUV ไฟฟ้าแก้ปัญหาความกังวลหลักของผู้ซื้อรถไฟฟ้าเกี่ยวกับความกังวลเรื่องระยะทาง ด้านสมรรถนะ EX60 คาดว่าจะมีทางเลือกของชุดขับเคลื่อนหลากหลายรุ่นกำลังตั้งแต่ 329 แรงม้าไปจนถึง 670 แรงม้าในรุ่นสมรรถนะสูงความหลากหลายนี้ทำให้ผู้ซื้อสามารถเลือกโมเดลที่เหมาะสมกับความชอบในการขับขี่ ไม่ว่าจะเน้นประสิทธิภาพการใช้พลังงานหรือสมรรถนะการขับขี่ที่ทรงพลัง การออกแบบของ EX60 เป็นการผสมผสานระหว่างความสวยงามทันสมัยและวิศวกรรมที่ใช้งานได้จริง มีเส้นสายที่ลื่นไหลภายในเรียบง่าย และกว้างขวางสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของ Volvo ในเรื่องความสบายและคุณภาพการใช้วัสดุพรีเมียมทั่วทั้งห้องโดยสารเพิ่มความรู้สึกหรูหรา ในขณะที่ระบบ Infotainment ที่ใช้งานง่ายช่วยให้ประสบการณ์ของผู้ใช้งานสะดวกสบาย ความปลอดภัยยังคงเป็นหัวใจสำคัญของแบรนด์ Volvo และ EX60 ก็ไม่แตกต่างกันรถรุ่นนี้มาพร้อมกับ เข็มขัดนิรภัยซูเปอร์ที่ปรับตัวแบบเรียลไทม์ตามสภาพการจราจรและลักษณะเฉพาะของผู้โดยสาร เข็มขัดนิรภัยปรับตัวนี้ใช้ข้อมูล เช่นความสูงน้ำหนักและท่าทางของผู้โดยสารเพื่อปรับแรงดึงล่วงหน้าอย่างแม่นยำ ป้องกันอันตรายได้ดีที่สุดในกรณีเกิดอุบัติเหตุรุนแรงผู้โดยสารที่มีขนาดตัวใหญ่จะได้รับแรงดึงที่มากขึ้นเพื่อป้องกันการบาดเจ็บ ขณะที่ผู้โดยสารตัวเล็กเช่นเด็กจะได้รับแรงดึงที่อ่อนโยนเพื่อลดความเสียหาย ระบบนี้ประมวลผลข้อมูลการชน รวมถึงความเร็วและทิศทาง แทบจะทันทีและปรับตัวตามสถานการณ์ นวัตกรรมนี้มีเป้าหมายเพื่อช่วยลดการบาดเจ็บและการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ในกลุ่มประชากรที่หลากหลาย นอกจากนี้ EX60 ยังมาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ล่าสุดของ Volvo รวมถึง Emergency Stop Assist ที่ออกแบบมาเพื่อหยุดรถอย่างปลอดภัยหากผู้ขับขี่ไม่ตอบสนอง เทคโนโลยีเหล่านี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของ Volvo ในการเพิ่มความปลอดภัยและมอบความสบายใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ในตลาดไทยการรวมกันของระยะทางสมรรถนะการออกแบบและคุณสมบัติด้านความปลอดภัยทำให้ EX60 เป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งใน segment SUV ไฟฟ้าระดับพรีเมียมเมื่อประเทศไทยยังคงสนับสนุนการใช้รถไฟฟ้าผ่านสิ่งจูงใจและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การมาของ EX60 ถือว่าเหมาะสมและทันเวลาการเปิดตัวที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในต้นปี 2026 สอดคล้องกับความสนใจที่เพิ่มขึ้นในเรื่องการขับขี่ที่ยั่งยืนในภูมิภาคนี้ สรุปได้ว่า 2026 Volvo EX60 เป็นก้าวสำคัญในการเดินหน้าสู่ยุคไฟฟ้าของ Volvo ด้วยระยะทางวิ่งที่น่าประทับใจ ตัวเลือกสมรรถนะที่ทรงพลังคุณสมบัติด้านความปลอดภัยที่ล้ำสมัย และการออกแบบที่มีสไตล์ EX60 พร้อมสร้างผลกระทบอย่างมากในตลาด SUV ไฟฟ้าทั้งในระดับโลกและในประเทศไทย ในขณะที่อุตสาหกรรมยานยนต์ยังคงเปลี่ยนไปสู่ยุคไฟฟ้า EX60 เป็นตัวเลือกที่โดดเด่นสำหรับผู้บริโภคที่มองหารถยนต์ระดับพรีเมียม ยั่งยืนและเทคโนโลยีล้ำสมัย